รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมหลักสูตรต้านทุจริตระดับปฐมวัยของโรงเรียนอนุบาลตรังจังหวัดตรังสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 1 สถานศึกษาต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนบ้านป่าโมกวิทยาภูมิจังหวัดอ่างทองสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 5 โรงเรียนต้นแบบของโครงการส่งเสริมการเรียนรู้และทักษะวิชาชีพของโรงเรียนร่วมราชวิทยานุกูลจังหวัดชัยภูมิสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือของโรงเรียนบ้านท่ามะแกงจังหวัดเชียงใหม่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 และในช่วงของครูดีศรีตปทสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณครูประยูรขูรีรัง คุณครูโรงเรียนชุมชนบ้านงัวบาจังหวัดมหาสารคามสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 กับตอนที่มีชื่อว่า10ตำรวจตรีประยูรครูที่มากกว่าคำว่าครู ร่วมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ 18 พฤศจิกายน 2563 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไป